นี่เป็นเส้นทางของรายได้จากการให้บริการ ดูให้เต็มก่อน อย่างที่บอกไปว่า ต่อให้วันนี้คุณออกใบเสร็จแค่ใบเดียว ส่วนที่เหลือนะคะ มันจะวิ่ง ด้วยกระบวนการ จะไปปริ้นอีกเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะข้อมูลเราอยู่ในโปรแกรมของเรานะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะของรายได้จากงานบริการนะ ต่อมานะคะ มาดูอันที่สองในกลุ่มของรายได้เช่นกันนะคะ ก็เป็นกรณีศึกษาที่กรัดนำมาให้ดูเป็นตัวอย่าง คราวนี้เป็นการขายสินค้าเป็นเงินสด การขายสินค้าเป็นเงินสดก็เริ่มจากแผนกขายก่อนเลยค่ะ เมื่อขายสินค้านะคะ เราก็ออกเลยค่ะ ใบเสร็จใบกำกับ เพราะเราต้องส่งของให้ลูกค้านะคะ เตรียมออกได้เลยนะ ใบเสร็จรับเงิน slash ใบกำกับวิ่งมาพนักงานรับเงิน ฝ่ายการเงินนั่นแหละ แต่ว่าเป็นพนักงานรับเงิน อาจจะเป็นแคชเชียร์หรืออาจจะเป็นที่เคาน์เตอร์ตรงนั้นนะคะ ข้อมูลทั้งหมดนะคะ ส่งให้มีการเซ็นลงนามว่ารับตังค์แล้ว นะคะ บางครั้งกระบวนการตรงนี้อาจจะเป็นคนเดียวกัน เพราะพนักงานขายก็เป็นพนักงานรับเงินได้ มัน merge กันได้นะคะ